ก็ที่เราใช้อาคารนี้ใช้เฮ็ดกิจกรรมต่างต่างนี่รู้สึกว่าอาคารนี้ของเราเป็นจั่งใดรู้สึกว่าแบบบ่มีข้อดีข้อเสียอิหยังที่แบบเราพบเจอที่เราใช้แล้วมีอิหยังขาดเหลือเกี่ยวกับอาคารนี้แล้วครบบ่จ้ะสิ่งที่เราใช้อยู่
ค่ะเนาะอันนี้ก็มาเป็นมาเฮ็ดงานเนาะเพราะว่าเป็นนักศึกษาท่องเที่ยวมานั่งเฮ็ดงานพอดีก่อนหน้านี้ฟ้ามันมืดก็เลยว่าสิไปเปิดไฟอยู่หม้องนั้นปลั๊กไฟนี่ซอดซอดซอดใส่หมู่ก็เลยว่า <laughs> พากันพากันหัวทั้งไห้ทั้งย้านแล้วก็เรื่องขี้นกนำจ้ามานี่ขี้นกสิเต็มเพราะว่ามันสิมาขี้ใส่หม้องนี้เบิ่งเทิงๆได้เด้อจ้านี่ มันจะเป็นความเก่าเนาะความแก่ นกมันมาเฮ็ดงานแต่ว่า อันข้อดีนี่ก็คือมันโปร่งลมมันเข้ามามันโปร่งจ้ะแล้วก็บรรยากาศดี
แล้วคิดว่าอาคารเราแบบมีความพร้อมมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่แบบว่าอำนวยความสะดวกให้เราพร้อมในด้านใดแหน่มีหรือว่าขาดเหลืออิหยังบ่
เอ่อ ที่มีก็คือห้องน้ำเลยเรื่องห้องน้ำนี่เข้าไปแต่ว่า ยังติดเรื่องความสะอาดของ ตรงนี้อยู่จ้ะแต่ว่าก็มีแม่บ้านแม่หยังเพิ่นเข้ามาเฮ็ดแต่ว่าส่วนตัวอยากได้แบบความปลอดภัยอยากให้มีกล้องวงจรปิดเพิ่มเข้ามา
มีกล้อง
แม่นจ้ะเพราะว่าเผื่อนักศึกษาเผื่อมีคนแบบเข้ามาเพราะมันอยู่อยู่ทางหน้าประตูเนาะเผื่อแบบมีคนเฮ็ดดีบ่ดีบ่ร้ายเข้ามาจั่งซี้จ้ะ สิได้เบิ่งได้แยงนักศึกษา
แล้วอาคารที่เราเรียนนี่มีลิฟต์บ่จ้ะมีลิฟต์อิหยัง
มีมีจ้ะมีลิฟต์แต่ว่าบัดทีนี้น่ะลิฟต์เนี่ยมันปิดมันปิดอัตโนมัติก็คือเรายังบ่ได้ออกแล้วมันหนีบ
อ๋อ
<laughs> อันนี้หมู่ก็ถูกส่วนตัวก็เคยถูกมันหนีบใส่ไหล่จ้ะก็เจ็บเนี่ยแต่ว่ามันสิเป็นเฉพาะบางตัวแต่ว่าถ้าอาคารอื่นนี่เขาจะเป็นอัตโนมัติเลยแต่ว่าอันนี้มันสิปิดเองเลยถึงเราสิกดไว้แล้วมันก็สิปิดเองปิดบ่ถูกจังหวะจ้ะ
แล้ว แล้วแบบมาเรียนเวลามาเรียนนี่ใช้แบบว่าบันไดดู๋บ่จ้ะ
แม่แม่นจ้ะใช้แต่บันไดเลยเพราะว่าความความปลอดภัยเราเนี่ยบ่มั่นใจเลยว่าสิถูกในคือข่าวบ่เราก็ย้าน
ในการ ลิฟต์บ่ใช้เลย แล้วรู้สึกว่าเราขึ้นบันไดทุกมื้อทุกมื้อในการไปเรียนจั่งซี้รู้สึกว่ามีอิหยังเกี่ยวกับสุขภาพเราบ่เมื่อยปวดขาอิหยังแบบ
โอ้เมื่อยปวดขาเพราะว่าปกติเป็นคนน้ำหนักหลายเนาะแต่วันนี้เจ็บหัวเข่า
อ๋อ ปวดเข่า
แล้วใส่คัชชูนำเนาะแล้วแต่ละมื้อมาเรียนจ้ะก็เลยปวดขาแหน่
แล้วในอาคารเรานี่มีแบบว่าสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างเช่นห้องพยาบาลบ่จ้ะมีอิหยังที่ให้เราไปรักษา ขารักษาอิหยังไปขอยาคิดว่า
อ๋อ
อาคารเรามันมีครบบ่ที่จะมาอำนวยความสะดวกให้เราเวลาเราขึ้นบันไดเราเจ็บขาเราจะไปขออิหยังจั่งซี้คิดว่ามีบ่คิด
อ่า อ๋อ บ่ ยังบ่มีตรงนี้จ้ะที่ว่ายังบ่มีมีมีแค่ว่าเอ่อลงมาแล้วก็ไปห้องพยาบาลอยู่ตรงศูนย์อาหารเลยมันก็ไกลแหน่จ้ะ
ถ้ารู้สึกว่าสภาพอากาศอิหยังของเรานี่รู้สึกว่าเฮ็ดให้เรามีความเครียดบ่จ้ะแบบรู้สึกจั่งใดแหน่มีความรู้สึกจั่งใดแหน่เกี่ยวกับแบบการมานั่งเฮ็ดงานอยู่จั่งซี้แบบ
รู้สึกว่า
รู้สึกกังวลหยังบ่อิหยัง
แบบกับเรื่องบรรยากาศเนาะเพราะอยากแบบมีแบบงานศิลป์งานศิลปะเข้ามาให้มันมีแสไอ้เขาเรียกไงมีสีเข้ามาแหน่เพราะว่าแต่มันเป็นแบบสีแบบบรรยากาศครึ้มๆจ้ะอาจจะมีดอกไม้มาปลูกแค่นั้นแบบเนี่ยคุณนายตื่นสายจั่งซี้จ้ะให้มันแบบว่าเออมีหยังแหน่มีม้านั่งเนาะให้คนนั่ง
และคิดว่าแบบสังคมของเราจั่งซี้ที่เรามานั่งเฮ็ดกิจกรรมร่วมกันคิดว่าเคยพ้อปัญหาอิหยังบ่จ๊ะแบบคนทะเลาะกันคนเสียงดังที่แบบการอยู่กันในสังคมของอาคารนี้ค่ะคิดว่าเป็นจั่งใด
ก็ ก็ก็มีแหน่แต่ว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะเนาะเพิ่นสิเฮ็ดหยังก็ได้ส่วนตัวเราบ่บ่ติดหยังอยู่แล้วเพราะว่าเราก็เสียงดังแม่นบ่ <laughs> เราก็เสียงดังอยู่ แล้วก็อาจจะมีแหน่อาจจะเป็นเฉพาะแบบเด็กที่ว่าเขามานั่งอ่านหนังสือเนี่ยแต่ส่วนมากเขาก็บ่อ่านเพราะเขารู้แล้วว่าตรงเนี้ยมาใช้เสียงดังอาจจะมาเฮ็ดงานเฮ็ดงานไทยประดิษฐ์หรืออาจจะมาซ้อมเต้นซ้อมหยังเพราะเป็นพื้นที่ใช้เสียงอยู่แล้ว
แล้วคิดตามความคิดของเรามีอิหยังอยากเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้บ่แบบเกี่ยวกับอาคารวจหรืออิหยังของวจของเราของเรา
อ่าถ้าอยากสิเปลี่ยนก็สิมีแต่เรื่องความปลอดภัยนั่นล่ะมาเป็นต้นเพราะบันบันไดบางเทื่อก็มื่น
อืม
มื่นเพราะว่าใส่คัชชูมันก็มื่นอยู่แล้วจ้ะ มื่นแหน่แล้วก็เรื่องกล้องวงจรปิดนำความปลอดภัย แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือนั่งอยู่นี่ได้กลิ่นสูบบุหรี่นำ
อืม
แม่นอาจจะเป็นพนักงานมหาลัยที่ว่าเพิ่นมาเก็บขยะเก็บหยังเพิ่นก็สูบเนาะแต่ว่ากลิ่นมันมาฮอดเรา
แล้วคิดว่าสื่อการเรียนการสอนต่างๆในห้องเรียนเรานี่มีความพร้อมที่จะเรียนบ่จ๊ะ
บางห้องอยู่จ้ะแต่ว่าจะเป็นบางห้องที่โปรเจกเตอร์มันเปิดบ่ได้เนาะอาจจะโปรเจกเตอร์เอียง นักอ่าถ้าอาจารย์ฉายภาพมาตัวหนังสือมันอาจจะเคลื่อนจั่งซี้จ้ะแล้วก็เรื่องของ อ่าเรื่องของแอร์นำแอร์บางตัวก็เสียจั่งซี้จ้ะเก้าอี้ก็บ่พอใช้บางบางอันก็ร้าง <laughs> จ้ะ
แล้วอิหยังเนี่ย ค่ะก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปีใดจ้า
เอ่อ ตั้งแต่พ่อมาทำงานที่นี่พ่อรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีมีงานทำ
อ๋อครับแล้วแบบในสภาพแวดล้อมในอาอาคารบริเวณนี้แบบรู้สึกยังไงครับ
มันสภาพแวดล้อมมันก็โอเคนะเพราะว่ามันมีต้นไม้ มีธรรมชาติ ร่มรื่นดี
แล้วมีผลเสียยังไงบ้างครับอยู่ใน บริเวณอาคารนี้ครับ
ผล
ก็คิดก็คิดว่าใน
ผลเสีย
บริเวณอาคารนี้นะคะมันมีจุดที่ไม่สะอาดตรงไหนบ้างหรือเปล่า
มันไม่มี มันเป็น มันเป็นปกติอยู่แล้ว ของ เอ่อสถาบันการศึกษาเพราะว่ามันไม่ใช่ระบบผู้ใหญ่มันยังยังเป็น ระบบ เด็กพวกอะไรเขา ก็ บางคนก็จะมีความรับผิดชอบบางคนก็จะยังไม่มีความรับผิดชอบ มันก็เป็นธรรมดา
แล้วพ่อมาทำงานที่นี่พ่อรู้สึก แบบมีความรู้สึกสบายใจหรือมีความรู้สึกเครียดไหมครับที่มาทำงานที่นี่
ก็ ก็สบายใจเพราะว่าไม่ไม่ต้องระวังอะไรมากมาย ก็ดูแค่ว่า เออไม่ให้ รถชนกันหรือว่าเกิดอุบัติเหตุ แค่นั้นไม่ไม่มีอะไรมากมาย
มีบริเวณนี้นะคะมีคนไม่ทำตามกฎอะไรบ้างหรือเปล่า
ก็ ก็ไม่มีนะ เรื่อยๆ
ในการจอดรถอะค่ะ แบบบางครั้งเนี่ยเขาจอดรถกันยังไงบ้างคะในสถานที่บริเวณนี้เวลาเขาจอด
อาทิตย์จอดรถเนี่ย จะไม่ให้จอด อ่าตรงบริเวณเส้นขาวแดง ขาวแดงเนี่ยจะไม่ให้จอด ถ้าขาวเหลืองเนี่ย คนจะ คนต้องอยู่ในรถและสตาร์ทเครื่องตลอดคือจอดชั่วคราว ถ้าขาวดำเนี่ย มันจะมีค่ามีป้ายบอกว่า สำหรับพื้นที่จอดรถยนต์ หรือว่าจอด รถจักรยานยนต์ แต่ถ้าเป็นอ่าจอด จอดอยู่ขาวแดงเนี่ย เราก็จะดูว่าเออมัน นานไหมประมาณสิบนาทีมาตรวจดูอีก ถ้าถ้านานเกินสิบนาทีเราก็จะการล็อกล้อ แล้วก็ให้ไปติดต่อที่ อาคารเฉลิมพระเกียรติ แต่ถ้าเออสิบนาที เจ้าของรถเขาอาจจะกลับมา อนุโลมเขาเพราะว่าบางที มันก็มีการเร่งรีบเนาะ คือแป๊บเดียวเราก็อนุโลมได้ แต่ถ้า ถ้านาน มันจะเกิดการ อุบัติเหตุไงอุบัติเหตุมันติดขัดด้วย พอมีคนสองคนจอดปุ๊บมันจะมีสามสี่มันจะมาเรื่อยๆก็ต้องเราก็ต้องดูว่าเออเขาเขาเขามาอยู่แบบไหน
แล้วบางครั้งถ้าเจอแบบเคยเจอนักศึกษาที่แบบมากินหรือมาเล่นอะไรกันอยู่ตรงเนี้ยแล้วแบบ เจอเหตุการณ์อะไรบ้างไหมคะที่เขามาทำอะไรอยู่แถวๆชั้นล่างใต้อาคาร
ก็ไม่มีนะเขาก็มา นั่งทำกิจกรรมมา เล่น นั่งเล่นนั่งอะไรกันอยู่ที่นี่ก็ไม่มีอะไร ถึงไม่ นั่งเขาก็กลับอ๋อ
มีแบบนักศึกษากลับค่ำอะไรดึกๆจนแบบ
ถ้ามี
พ่อต้องมาตามพ่อต้องมาแบบ
เราไม่มี ไม่มี เพราะ ผู้ปกครองไม่ไม่เห็นมีผู้ปกครองมาตาม ถ้ากลางคืนก็ บางทีเขาทำกิจกรรม เช้าก็มี ถึงเช้า
แล้ว แล้วพ่อคิดว่าแบบการอยู่ร่วมกันของสังคมนักศึกษาในอาคารเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะที่แบบความรู้สึกของพ่อที่แบบว่าพ่อมองนักศึกษาที่แบบว่าใช้ชีวิตในอาคารนี้ค่ะการเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงสังคมที่เขาอยู่ด้วยกันเป็นยังไงเกิดการทะเลาะกันไหมหรืออะไรอย่างนี้คะที่พ่อเคยพบเจอมา
ก็ไม่มีนะเขาก็อยู่กันแบบ เพื่อนแบบพี่น้องกันเนี่ย ก็กลุ่มใครกลุ่มมันเขาก็อยู่กันไป ก็ไม่มีทะเลาะกัน มีหยอกล้อเล่นกันสนุกสนาน
เวลาเขาเอาอะไรมากินเขาจะเก็บขยะช่วยกันไหมคะ
ใช่ใช่เขาจะเอาไปเก็บแล้วไปทิ้งขยะ ก็มีบางคนก็ อาจจะลืมแล้วเขาก็ วางไว้อะเดี๋ยวแม่บ้านก็มาเก็บไปทิ้ง
เดี๋ยวตอน
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับว่า
แล้วตอนพ่อรับประทานอาหารนี้พ่อต้อง ไปรับประทานที่ไหนครับ
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่จะไปรับประทานที่ไหน
แล้วมีอุปสรรคอะไรไหมครับที่ต้องเจอแต่ละวันครับ
ก็ไม่มีนะ ไปไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันเป็นงานจราจร คือตรวจพื้นที่เฉยๆมันเป็นเป็นแล้วแต่แผนกแล้วแต่คน อันนี้ก็คืออยู่สายตรวจสามคือจะตรวจพื้นที่ไปเรื่อย
พักพักเที่ยงกินข้าวตามปกติเลยไหมคะ
ๆไม่ครับ หิวเมื่อไหร่ก็กิน
อีกคำถามหนึ่งค่ะ
ว่างว่าง
พ่อพ่อคิดว่าไออาคารเนี้ยอุปกรณ์การอยู่การกินหรือแบบพวกตู้อำนวยความสะดวกอะครบแก่นักศึกษาแล้วก็คนที่มาใช้สถานที่นี้ไหมคะคิดว่าครบไหมหรือแบบว่ามีอะไรที่ขาดเหลือที่ ที่คิดว่าเหมาะสมกับอาคารนี้ที่ต้องมาเสริมหรือเปล่าคะ
ก็มีครบครบหมดนะครับ น้ำที่ว่าเขาหยอดกินอะไรเขาก็มีหมดทุกอย่าง ก็ ขาดแต่พวกอาหารที่ว่ามันก็ต้องไปซื้อข้างนอกอ่ะเนาะมันกลางคืนอ่ะ ข้าวพวกอะไร ขนม
ต้องเลิกงานเลิกงานตอนไหน
เข้าเจ็ดโมงออกทุ่มหนึ่ง
เจ็ดโมงเช้า
ครับจะจะทำงานสิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมง
ครับ
พ่อรู้สึกว่าแบบพ่อรำคาญเสียงการเปิดอะไรอย่างนี้ของเขาไหมเวลาพ่อนั่งอยู่ มีอะไรที่แบบกระทบจิตใจพ่อไหมแบบว่าฟังเสียงแล้ว หงุดหงิดอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่ มันก็เป็นธรรมดากิจกรรมเขา เพราะ บางทีมันไม่ค่อยได้นั่งตรงเนี้ย นานๆจะมานั่งหรือว่านั่งสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะออกตรวจ ออกตรวจรอบรอบพื้นที่ กิจกรรมไม่ถึงนู่นบอกขยะอะไรจะตรวจ อันนี้คือเป็นที่พักเฉยๆ มานั่งพักบางที จะกินข้าวอะไรกัน บางทีก็นั่งกินนี่บางทีก็ไปนั่งกินที่ร้านอาหาร
แม่รู้สึกยังไงที่แบบ ทำความสะอาดอาคารนี้แล้วแม่มีความรู้สึกยังไงดีไหมมีข้อดีข้อเสียอะไรไหมที่แม่พบเจออะไรเงี้ยข้อข้อดีข้อเสียอีกอย่างของห้องประจักษ์ที่แบบเกี่ยวกับอาคารนี้
อ๋อ มันก็บ่มีหยังหลายเดะล่ะลูก มันก็ดีอยู่เดะล่ะลูก มันดีอยู่ลูก
แม่เป็นจั่งใดจ้าช่วงนี้เป็นจั่งใดแหน่
เออแม่ก็เฮ็ดงานปกติก็ดีแหน่บ่ดีแหน่
บ่ดีจั่งใดจ้าแบบ
เอาร่างกายเรามันบ่แข็งแรงนี่นะลูก
แล้วแม่ไป ไปบริรับบริการสุขภาพที่ไหน
อยู่โรงพยาบาลลูกอยู่โรงพยาบาลศูนย์
โรงพยาบาลศูนย์
เพราะอยู่ในมอเรานี้แม่ได้ไปเคยไปรักษาอยู่ในมอไหม
บ่ลูก แม่แม่สิไปอยู่ว่าสิไปขอยาอยู่หม้องนี้เพิ่นแต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ให้แล้วที่อยู่หม้องนี้เราน่ะ
แสดงว่าตึกนี้เราก็มีแบบที่บริการ
แต่กี้เพิ่นให้อยู่
ยาสุขภาพเราอยู่แม่นบ่จ๊ะอยู่ภายในตึกนี้มีบ่
สุขภาพ
มีมีมีอยู่ลูกเพิ่นก็ไปเอามาแต่พู้นล่ะแม่ก็ขึ้นไปเอาในห้องสำนักงานทางที่แม่ก็ไปอนามัยแถวบ้านแม่โรงพยาบาลน้อยบ้านแม่น่ะ มันสิบ่ดีแน่แต่สุขภาพแม่ล่ะงานมันก็ดีซุอย่างอยู่ลูก
แล้ว แม่ว่าแบบแม่เคยเจอแบบนักศึกษาที่แบบกินแล้วแบบถิ้มตามโต๊ะที่บ่เก็บไปถิ้มเองบ่จ๊ะ
โอ้ยบ่ โอ้ยหลายหลายหลายลูกหลาย
ปัญหาที่พบ
เออนี่ล่ะคันถามหม้องนี้มันหลายอยู่เด็กน้อยมันบ่เก็บบ่เมี้ยนลางกลุ่มก็เก็บดีอยู่ดอกลางคนก็เก็บบ่ดีลางคนก็บ่เก็บเนาะคือว่าล่ะมันหลายคน
แล้วแม่คิดว่าอาคารวจเนี่ยอาคารเรานี่มี สิ่งอำนวยความสะดวกครบบ่จ๊ะแบบว่าคิดว่าครบบ่หรือมีอิหยังขาดเหลือที่แบบเกี่ยวกับอาคารเรานี่จ้ะ
อ๋อสิ่งอำนวยความสะดวกเออมันก็มีมันมีครบอยู่นะแม่ว่ามันมีครบอยู่นะ ครบทุกอย่างอยู่นะน้ำอิหยังมันก็มีเบิดลูกอำนวยความสะดวกเขามันก็มีดีอยู่
แล้ว แล้วเคยเจอปัญหาหยังบ่จ๊ะห้องน้ำบางเทื่อสกปรกบ่แบบเวลานักศึกษาใช้แล้วก็แบบ
มี
มีน้ำบ่ไหลบ่จ๊ะมีแบบอิหยังที่เป็นผลกระทบต่อ
มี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 เป็นบางครั้งแต่ว่าอาคารเนี่ยมันสิโดนมันสิกระทบเทื่อหนึ่งที่น้ำมันบ่ไหลบ่หยังมันสิโดนโดนโดนอีหลีโลดมันบ่ค่อยสิเป็นอาคารนี้นะ
แล้วแม่เคยเห็นนักศึกษาแบบมาออกกำลังกายอยู่ในภายในอาคารนี่บ่
อาคารนี้
แม่
บ่ค่อยเห็นมีแต่มาฟ้อนมาเต้นมารำอยู่หน้ากระจกแม่นี่ ที่เขาเจ้าอั่นมาใช้
ก็ แสดงว่าก็มีอยู่นะครับ
มีอยู่ซุมอั่นเพิ่นเอามาฟ้อนมาเต้นอยู่หน้ากระจกแม่หน้าอาคารสามหลังนี่มีอยู่
อ๋อแล้วแม่รับ
ว่าแม่นมีซุมื้อ
แล้วแม่รับผิดชอบบริเวณไหนครับแม่ทำความสะอาด
ชั้นหนึ่งรอบไปเบิดแล้วลูก
อืม
ชั้นหนึ่งนี่ไปเบิดฮอดทางหน้าตึกพู้นอ้อมไปนี่ไป
แล้วแม่คิดว่าอ่าสังคมคนในอาคารนี้อะเขามาใช้มีสังคมอิหยังบ่จ๊ะมีการทะเลาะกันบ่หรือแบบ
หน้าตึก แม่นเบิด
เขาใช้สังคมกันประมาณใดจ้ะแบบว่าใช้อาคารนี้
อืมแม่ก็บ่ค่อยพ้อเขานะลูกเพราะว่าแม่ก็บ่ได้ค่อยได้สัมผัสกับเขาหั้นนะเขาก็อยู่ของเขาแม่ก็เฮ็ดงานของแม่แม่ก็บ่ได้สนใจหั้นนะ
แล้วน้องๆรู้สึกยังไงครับที่เรียนอาคารนี้ครับ
อะไรนะคะ ก็สนุกดี สนุก ถามว่ารู้สึกยังไงอะ
ก็สะดวกดีค่ะมีมีแบบว่ามีที่นั่งแล้วมีห้องเรียนเยอะแยะ
อาคารนี้มีลิฟต์ไหมคะ
ไม่มีค่ะมีแต่บันได
ไม่มี
แล้วเวลาขึ้นไปเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อยค่ะ
เหนื่อย เหนื่อยเลย
ขาขึ้นขึ้นได้ค่ะแต่ว่าขาลงลงไม่ได้ค่ะเหนื่อย
แล้วคิดว่าการอยู่ร่วมกันของสังคมคนในอาคารเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างคะเวลาเรามานั่งทำอะไรกิจกรรมกันอยู่เงี้ยรู้สึกว่าสังคมการเป็นอยู่เนี่ยของคนในอาคารนี้เป็นยังไงบ้าง แบบ
ได้ดีค่ะคนแปลกๆก็มี แต่ว่าแต่ว่า
อะไรที่เราไม่เคยเห็นก็ได้เห็น
ใช่ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่สนุกค่ะเพราะว่า คุยกันอะไรเงี้ยมันก็แบบ friendly กันหมดเลยค่ะ เข้าสังคมดี
แล้วแบบคิดว่าอาคารเราเนี่ยแบบว่ามีครบไหมแบบว่าสถานที่แบบพยาบาลบ้างมีตู้อะไรที่อำนวยความสะดวกเราบ้างคิดว่าอาคารของเราอ่ะมีครบไหมคะ
ครบนะคะหนูว่าโอเค
แล้วคิดว่าแบบว่าขาดเหลืออะไรไหมที่เกี่ยวกับอาคารนี้คิดว่าควรส่งเสริมอะไรเกี่ยวกับอาคารนี้ไหม
อันนี้ยังไม่แน่ใจเพราะว่าเพิ่งมาอยู่ได้สองเดือนกว่าก็ยังไม่รู้สึกว่าขาดตกอะไรค่ะ
พวกเวลาพวกน้องอ่ะไปกินอาหารพวกหนูจะไปกินที่ไหนกัน
หน้ามอค่ะ
หน้ามอ
ก็คือในนี้ไม่มีตู้ให้กดเนาะหรือร้านอาหารให้กินเลยใช่ไหม
ไม่มีค่ะส่วนใหญ่พวกหนูก็ซื้อแต่เต่าบินค่ะ
ไม่มี
อ๋อไม่
แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการที่เราแบบออกไปหาออกไปหาอาหารกินที่แบบมันไกล
เออ
ถ้าขับรถไม่คล่องก็ยากนะพี่
ไม่มีรถก็เหนื่อยอยู่นะนะสะดวกอยู่ไม่ถือว่าไกลมาก
ใช่ อืม
ก็พอเดินไปได้แต่ว่าเหนื่อย
ใช่
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องเดิน บางบางคนมีรถมันก็อาจจะง่ายหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่านั่นแหละก็เดินกันเอา
ลองคิดว่าข้อเสียของอาคารเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างแบบว่าลานจอดรถมีกลิ่นอะไรหรือเปล่าหรือแบบอะไรที่ไม่พึงประสงค์ที่แบบเราทำให้เราไม่ค่อยอยากมาเรียนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบห้องเรียนเรามีกลิ่นขยะหรือมีอะไรไหมที่แบบเป็นข้อเสียของอาคารนี้ที่เราพบเจอกันนะคะคิดว่าอะไรบ้างที่สามารถทำ
ฝน ฝนสาดก็คือสาดมาหนูว่าน้ำท่วมมันแบบสาดเปียกกันไปหมดมัน
ไม่มีที่บังฝน
เออเวลาจะหลบก็หลบยากส่วนใหญ่จะต้องขึ้นไปหลบเอาค่อยง่าย
ตรงขอบขอบนั่งไม่ได้ฝนจะชอบแบบสาดลงมาไม่ค่อยมีที่นั่งเท่าไหร่
ส่วน ส่วนเรื่องจอดรถหนูบางทีมันไม่พอ
จอดรถอาคารนี้ไม่พอ
คนเขาก็ ใช่จอดรถค่ะไม่พอแล้วบางทีเขาก็ให้จอดเข้ามาข้างในตรงตึกสิบเก้าด้วย
ห้องน้ำอาคารนี้เป็นยังไงบ้าง
สะอาดค่ะหนูว่าโอเคเลย แต่จะเสียดายที่ไม่มีทิชชู่แต่ว่าสะอาดอยู่ค่ะ
ไม่มีทิชชู่ ไม่มีทิชชู่เลยเหรอ
ไม่มีหนูเข้าหนูก็ไม่เห็นนะหนูต้องพกไป แต่ว่ารวมๆแล้วสะอาดค่ะหนูเข้าไปไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่คือเข้าเข้าช่วงไหนก็ไม่ค่อยมี
สว่างพอหรือเปล่า
พอค่ะ
สว่างสว่างพอค่ะ
ไม่มืดเกินไปนะ
ไม่มืดค่ะ
มีในห้องเรียนอย่างเงี้ยมีอุปกรณ์ครบไหมคะแบบว่าในในห้องเรียนที่แบบเราไปเจอมาอย่างเงี้ยเราคิดว่าอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นที่ลบกระดานไม้บอร์ดแปรงหรืออะไรที่แบบ ใช้การเรียนการสอนคิดว่ามันครบเกี่ยวกับตัวเราไหมที่เราเคยเรียนอาคารนี้มา
ครบนะคะเพราะว่า แต่ว่าบางครั้งส่วนใหญ่หนูก็ชอบเห็นอาจารย์พกปากกาไปเขียนเอาเองมากกว่า
พกมาเอง
ใช่แต่ที่ลบกระดานนี้มีครบเลย ห้องพวกหนูไม่เรียนแค่สองห้องเองก็อาจจะยังไม่ทั่วถึงแต่ว่าที่พวกหนูไปครบค่ะ
ในอาคารเก็บเสียงไหมคะในห้องเรียน
เก็บเสียงได้ดีแต่ว่าก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะ
เพราะว่าเวลาเห็น มีคนทำกิจกรรมเยอะค่ะเวลาเขาเปิดเพลง
ได้ยินได้ยิน
ได้ยินใช่ไหม
แต่ก็มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยดังเท่าไหร่เพราะว่ามันถ้าเราอยู่ห่างๆมันก็ไม่ค่อยได้ยินนะเนาะ
แล้วมีผลกระทบต่อการเรียนของเราหรือเปล่า
ไม่ไม่ค่ะไม่
เรารู้สึกว่าแบบบางครั้งเนี่ยเขาซ้อมนาฏศิลป์เลยแบบซ้อมดนตรีเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับได้ยินเสียงเพลงได้ยินเสียงดนตรีแบบมีความรู้สึกอะไรจิตใจเรารู้สึกยังไงบ้างที่
อยาก อยากลุกลำไหมคะหรือว่าทำให้เราเรียนเข้าใจไหม
เรา
อย่าดักหนูดิ
คะ
อยากไปรำด้วยค่ะถ้าหนูสนิทกับเขา
รู้สึกจิตใจรู้สึกแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอรู้สึกอยากทำตาม
บางครั้งดนตรีก็ชอบเล่นอะไรแปลกๆนะหนูชอบนะ
ไม่เคยเห็นก็ได้เห็น
ใช่ รู้สึกอยากไปเล่นด้วยแต่ว่าเราก็ไม่ได้เล่นดนตรีเก่งไง
บางครั้ง
อ๋อ
บางครั้งก็ไม่ค่อยมีสมาธิค่ะเพราะว่าเราเป็นทัศนศิลป์ค่อนข้างใช้สมาธิเยอะค่ะมันต้องแบบคิดงานใช้ความเงียบแบบบางทีอาจจะคิดไม่ออกเสียงดัง
แล้วแบบ เราคิดว่าแบบ เสียงของนาฏศิลป์อะไรเงี้ยมีแบบ กระทบจิตใจเราบ้างไหมแบบทำให้หงุดหงิดแบบวาดรูปอยู่อย่างเงี้ยหงุดหงิดแบบ คิดไม่ออกแล้วหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะ
คิดว่าแบบเป็นบางครั้งคิดว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
เป็นเป็น เป็นแบบว่า ไอ้คิดไม่ออกค่ะมันแบบมันมีอะไรรบกวนเกินไปค่ะแบบสมองทำงานไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่
บางทีมันก็หงุดหงิด ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยเรายิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่แล้วพอมาทำงานพวกใช้สมาธิอ่ะพอมันมีเสียงรบกวนเยอะๆสมมติดนตรีนาฏศิลป์อะไรเงี้ย
ตีกันสองฝั่ง
โวกเวกโวยวายคุยกันอะไรเงี้ยบางทีมันก็แบบอะไรวะ มันก็หัวยุ่งในหัวนะคะ
งานไม่เล่น
ใช่งานไม่ได้